ไฮดี้ไฮใจให้ลงไปเอา
เอาลงไปข้างล่างได้ไหมแม่ชั้นสองอ่ะเมื่อคืนก็กินชั้นสองนะ
ขนม ที่เราสั่งไว้ เราก็ไปที่โชดีจีใช่ไหมแล้วเราก็ไปสั่งขนมที่ชั้นจี
ปะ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 
เราก็เลยลงไปเอาขนม
เราขนไปไงหมด
ทีนี้พอเราลงไปเอาขนมปุ๊บตอนขึ้นลิฟต์เนี่ยเราไม่สามารถ
เขาเห็นนะว่าพวกเธอ
ปะค่ะช่วยกันกด
กดขึ้นมาที่ชั้น6ได้เรากดได้มากสุดก็แค่ชั้น5เพราะว่าชั้น6เนี่ย
เขาบอกว่าให้ไปกินบนห้อง ไม่ได้
บนโต๊ะได้ค่ะ
มันต้องใช้คีย์การ์ด
เขาบอกไอเรียชั้นสองชั้นสามห้าม
แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันกดขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ย
เอางั้นชั้นหนึ่งได้ปะงั้นชั้นหนึ่งก็ได้
เราก็เลยไม่เป็นไรลองเดินขึ้นบันไดซึ่งบันไดเลื่อนเนี่ยมันเหมือนบันไดเลื่อนรางอ่ะ
ไปชั้นหนึ่งดีกว่า
ไม่ใช่อะไรพรมมันแพงนะครั้งหนึ่งอ่ะ
มันเลยทำให้เราแบบ
เออภูมิมันซักแพง
พรมมันแพงมากเลยนะเป็นล้านเลยนะกับหกนิดนึงอ่ะมันต้องปูใหม่หมดเลยนะเว้ยจริงเพราะนี่เคยทำโรงแรม
จริงเหรอ อ่ะเล่าต่อทุกคน
ไปเตย
หลัง
หนูบอกกับ FC ว่าแป๊บนึงค่ะ
แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเล่าต่อถ้าอยากฟังก็ต้องอยู่ต่อ
สตรอเบอรี่ใครอ่ะ
สตรอเบอรี่ชาลอต
เอาดี
ใหญ่มาก
จริงหกกล่องวันเนี้ย
เวอร์ไปปะเออในห้องกูอีกของ
อันนี้ของฉัน
ไปเลยค่ะ
ขอลูกหนึ่งเท่ากับ
ชาลอตแล้วเมื่อวานสตรอเบอรี่หนูได้ยัง
มาเก็บของก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาเล่าต่อ
ที่ FC มาให้หนูได้ไปยัง
Dead Air เหรอไม่ Dead Air เดี๋ยวมาเล่าต่อเฉย
ชาลอตให้สตรอเบอรี่รอบที่แล้วว่าลูกใหญ่มากไปมาก
ๆมันคืออะไรบ้างอะแซลมอนปูไข่ดองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ที่ชาลอตให้นี่ไป
ใช่เดี๋ยว
กินวันเดียวหมดเลย
เยี่ยวราดมากแม่ขี้แตกแตน
จริง ผิวฉันก็เลยดี
เอากินเถอะ
โอเคค่ะ
เราก็หิ้วไปใช่ไหมแม่
600ได้600-700 ได้
ไปที่มาแล้ว
เดี๋ยวอันนี้ต้องเอาอีกข้างหนึ่งอะเพราะว่าข้างนี้มันไม่ได้ละ มันสามารถหิ้วไปได้ใช่ไหม จะ
เปรี้ยวเหรอ สุดหัวใจ
โอ้โห แฟดสะบัด
เดี๋ยวนะกลุ่มหนึ่ง
ไฮดี้
ไปชั้นหนึ่งไหม
ไฮดี้หายใจนะคะ
เอาลูกปลาไปนี่เลยก่อน
เอาโทรศัพท์ให้เถอะ
โอ้ย เอาอีกแล้วอ่ะ TikTok อ่ะ
มึงทำโอทีกันไหมเนี่ย ถามจริงๆเลย
กินอะไรกันโอ้ยแม่ตกอ่ะ
ของเยอะมากไปปลาลูกปลา
ไปค่ะแม่
ดอง
แม่บอกแบกของไปทั้งหมดเลยเหรอ
อันนี้ไปเก็บก่อน
มาเดี๋ยวนี้ถือเอง
เดี๋ยว แป๊บนึงนะของถึงตรงไหนบ้างวะ
เดี๋ยวนี้ถือไปส่วนหนึ่งก่อนนะสวัสดีชาวด้อมทุกคนนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นต่อเพราะฉะนั้นอย่าหายไปไหนจากไลฟ์เปิดเป็นอันขาดนะคะทุกคน ตรงนี้ใช่ไหมจะนั่งกินตรงนี้ใช่ไหม ข้างล่างเหรอ ไม่น่าจะได้นอนแล้วมั้งตีหนึ่ง อันนี้ อ๋อนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องมันก็มีอยู่ประมาณนั้นก็คือว่า ก็คือเราก็แบบไปติดลิฟต์ไม่ใช่ติดลิฟต์กันหรอกคือว่าง่ายๆคือมันไม่สามารถขึ้นมาข้างบนได้ เดี๋ยวไปค่ะแม่ไปค่ะแม่ปะ
ลงลิฟต์ดีกว่า
ไปแม่จุกจุกยั่วยั่วปะชาลอตปะ
แกต้องผูกชาลอตหนูต้องผูกบัญชีก่อน
อะไร
447
ลูก
ไม่ไม่ไม่
โหใน
หนูผูกบัญชียัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่เรื่องเงิน
14,000โห
โอ้โหมือทองยิ้มเลย
ไม่ผูกบัญชีแล้วก็เอาเข้าบัญชีเลยเพราะอยู่โดน
ไลฟ์ ใน TikTok ได้14,000ยิ้มเลยไม่กินแล้วมั้งข้าวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ต้องมาเฮ้ยไฮดี้ได้เท่าไหร่กี่หมื่นแล้วอ่ะ
อะไรฉันเพิ่งไลฟ์ฉันยังไม่ได้ของขวัญเลยได้ดอกไม้ได้ยาดม
อะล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 ะ ทำไมทุกแถวนี้เขามีแต่คน หิวดูหิวหิวกันทุกคนเลยคะเนี่ย ดูสู้ชีวิตเนาะ
ไฮดี้ขยี้ใบ
ไฮดี้ขยี้ใบ ยีใบให้สะบัดเลย
แรงมากทุกคนหยุดกดไลค์นะ
มองไม่เห็นเลยอะเรื่องมันมีตอนจบไหม นั่นแหละทุกคนทีนี้ใช่ไหมหลังจากที่แบบหุยเรากดลิฟต์ขึ้นไปชั้น6ไม่ได้อะเราก็เลยพยายามหาทางเพื่อที่จะขึ้นไปให้ได้ใช่ป่ะที่โชว์ดีซีอะเราก็ไปขึ้นบันไดเลื่อนเว้ย
โอเคโอเค
แล้วบันไดเลื่อนที่ว่าเนี่ยมันเป็นบันไดเลื่อนที่แบบเหมือนเขาปิดไว้ไม่ให้ใครเข้าไปเพราะว่ามันเหมือนเป็นบันไดร้างอะ
ไม่
ยังไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์ไปคุยเรื่องเนี่ยที่ขึ้นไม่ได้ไง
ฟ้า say hi หน่อย say hi ชาว TikTok หนูหน่อย
ก็คือแบบว่า
เอ้ยไปเจอแสงสวยว่ะ
Hey say hi นี่ไง
ไม่เธอมีไฟด้วยนะ
ไม่เจอ
ไฟเนี่ยจากแฟลชโทรศัพท์
อุ้ยมีคนส่งหมาให้
จริง
เอ้ยมีคนส่ง
ด้วย
ๆน่ารักจัง
หมาให้เลย
เขาบอกว่าหมาแพงสุดนะ
เลยสุด งั้นไฮดี้ต้องแบ่งแล้ว
ใช่เหรอแม่
ใช่
แหละไฮดี้ต้องแบ่งแล้วแหละ
ชาลอตได้ไปสองตัวใช่ไหมวันนี้หมา
พี่เตยตอบกลับ story หนูได้ไหมได้ค่ะเดี๋ยวรีบไป
อยากเห็นปราสาทอะค่ะทุกคน
ตอบกลับเลยนะคะ
อุ้ยเป็ดน่ารักมาก
เตยไปไลฟ์ใน TikTok เฮ้ยน่ารักจังดูตื่นเต้นทุกวัน
อุ้ยให้ดีของกินแล้วจ้า
แต่พอไลฟ์เสร็จก็คือหมดพลังทุกวัน อย่างนี้ <laughs> ไม่จบหรอกไม่จบหรอกเท่ากับ <laughs> สวัสดีค่ะ เฮโย คือเรื่องมันมีแบบนี้ทุกคน จะจบไหม <laughs> สวัสดีค่ะแม่ ยังไม่กลับอีก ก็คืออย่างนี้ค่ะทุกคนหนึ่งเรื่อง1 นาทีแล้วทั้งหมด คุณมิวก็จบที่4ว่าสั้น คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ก็นั่นแหละพอเราหาทางขึ้นบันไดเลื่อนลางๆอันนั้นใช่ปะแล้วคือบันไดเลื่อนอ่ะพอขึ้นไปข้างบนปุ๊บมันน่ากลัวมากอ่ะมันเหมือนเป็นโซนในห้างที่มันร้างแล้วคนเขาไม่แบบ ไม่นั่งไม่เขาไม่นั่ง มันเหมือนเป็นโซนร้างที่คนเขาไม่ไป เดินกันตรงนั้นนึกออกไหมทุกคน
แกแล้วโคเรียดองเหรอ
ไหนอยากกินอ่ะ
แล้วโคเรียดองกิ้งมาหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรแม่น้องยังอยู่ดี
น้องยังอยู่ดีหรือเปล่า
น้องยังไม่ขีดน้องยังอยู่
อุ้ยอยากกินเวอร์
เอาไป
หกนะสาวเพราะว่ามันเปิดไปแล้ว
อ๋อโอเค
มันมียำด้วยนะยำไปไหนแล้วว่ะ
นี่ไง
จริงๆกูง่วงนะกูควรไปนอนแล้วจริงๆแล้วอะ
อ่ะทีนี้เนี่ย หลังจากที่ <laughs> ขอโทษทุกคนขอโทษจากใช่อะไรวะอ่ะยังไม่จบ
อิงฟ้ากินก่อนลูก
คืองี้
healthy
ต่อไปใช่ปะก็คือเราก็แบบอุ้ยทำไงดีอะพี่ฟ้าแล้วพอขึ้นไปบันไดเลื่อนอะมันก็ไม่มันก็ไม่เลื่อนใช่ปะมันเหมือนเป็นบันไดเลื่อนที่เขาปิดไว้แล้วแล้วมันมีฝุ่นด้วยอะแล้วพอมันมีฝุ่นอะเราก็แบบ
แล้วเดี๋ยวขึ้นไปนอน พรุ่งนี้ตอนนั้นกี่โมงอะลูก ใช่
เอ้ยน่ากลัวจังเลยพอขึ้นไปปุ๊บเหนื่อยนะร้อนด้วยนะตรงนั้นเหมือนโซนที่มันเป็นห้างปิดอะ
สี่กล่อง ของห้ากล่อง
น่ากลัวมากทุกคนคิดสภาพดิมันเปิดเข้าไปปุ๊บเป็นบันไดเลื่อนแล้วแบบดูล้างๆดูแบบมีฝุ่นเกาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บันไดเลื่อนก็แบบเหมือนกับว่าเขา stop การทำงานไว้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้เราก็แบบเฮ้ย มันไม่ใช่ตรงนี้พี่ฟ้าแล้วพี่ฟ้าก็ว่าเตยเราลงกันเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ่ะนี่ก็ลงแล้วนี่ก็เลยกำลังโทรหาชาลอตให้ชาลอตมารับ
ยำค่ะ
แล้วนี่ก็เลยหยุดตรงบันไดแป๊บหนึ่งแล้วพี่ฟ้าก็บอกว่าเตยลงมาเหอะลงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยชีกลัวเวอร์แล้วทีนี้ก็ไปที่ลิฟต์ก็กดลิฟต์ก็กดเข้าไปที่ลิฟต์ปรากฏว่ากดชั้น6ไม่ได้เลยสักลิฟต์ตัวหนึ่งทีนี้ก็แบบมองหน้ากันแล้วแบบทำไงดีอ่ะเราขึ้นลิฟต์ผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าก็คือเราขึ้นลิฟต์ตัวนี้มานั่นแหละอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรนะคะถ้าได้เยอะ
จากนั้นก็คือ
กินเอง
พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้ก็เลยบอกชาลอตว่าเออลงมารับเลยเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
ไอ้ที่ เวียนบ้านแม่ไม่แต่โดนัท ถ้าได้เปิดร้านขาย
แล้วคือประจวบเหมาะกับตรงนั้นก็คือเราอ่ะก็กำลังถือพวกของพวกอะไรอยู่ใช่ไหม <laughs> สรุปลิฟต์ล็อกไม่ใช่ล็อกเรากำลังถือของเราก็เลยจอดอยู่ที่ชั้น5
อิงฟ้ากินก่อนลูก
ตรงนั้นนั่นแหละที่ชั้น5แล้วมันแบบมันเป็นทางแคบๆที่มันเหมือนเป็นทางไปห้องน้ำของห้างด้วย
เดี๋ยวจะขึ้นไปนอน ไหวไหมคะ ไหวไหมลูก
แล้วห้องน้ำอ่ะมันก็แบบ คือมันก็เหมือนเป็นโซนลึกลับที่คนไม่ค่อยมาเข้านอกจากแบบพนักงานหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะก็ไม่รู้
ทุกคนตาสู้ชีวิตกันมากนะ
แต่ว่า หลังจากนั้นน่ะก็คือแบบว่าเราถือของกันใช่ไหมเพราะเราอ่ะมาเอาของกิน
จริง
จากแกร็บอ่ะชั้น G
ใบเต
เสร็จปุ๊บสวัสดีค่ะ
ย
ฮัลโหลอย่าลืมส่งของขวัญมาให้ไฮดี้ด้วยนะคะเพราะใบเตยจะหารค่ะ <laughs> อ่ะไม่จบพยายามมีสมาธิในการรวบรวมเรื่อง
ตำนานเมื่อวาน
เอาอย่างนี้แล้วทีนี้ปุ๊บใช่ไหมเราก็แบบเออไม่เป็นไรพี่ฟ้าเรานั่งกินกันก่อนก็ได้อะไรเงี้ย
อีใบ ก็เลยบอกว่าหมด
ก็เลยนั่งกินตรงพื้นเลยนี่มีรูปนะถ้าใครอยากเห็นรูปอ่ะกด1มาเลยเดี๋ยวจะส่งไปในด้อมพี่ฟ้า
วันในที่แล้วก็วันนี้ ได้กินได้เลย
<laughs> นั่นแหละ
อันนี้อิงฟ้าที่เลี้ยงหนูไปไหนแล้ว
มีรูปตอนที่แบบนั่งกินอยู่หน้าลิฟต์กัน2คนด้วยนะ
อ๋อ
แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็แบบเฮ้ยทำไมชาลอตยังไม่มาสักทีวะ
พรุ่งนี้ตอนนั้นกี่โมงอะลูก
เราก็เลยแบบลองดูแบบลองกดใหม่ลองอะไรใหม่
แล้วก็ไปซ้อมที่นู่นเลยเหรอ
สรุป ก็ไม่ได้
มาไปไหนมา
แล้วคือพี่ฟ้าเป็นคนขี้กลัวมากจนแบบว่าหลอนอะคือแบบเตยคิดว่าแบบชาลอตมาแล้วหรือเปล่าเตยก็แบบ
อันนี้มาของไปเก็บลูก
ขึ้นลิฟต์ไปห้อง
อะไรเงี้ยแล้วนางก็สะดุ้งแล้วก็ อะไรเตยคือแบบเหมือนกับกลัวว่าเรานี่ถึงใครแล้วคือเป็นจังหวะที่แบบว่ามีคนมาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วออกมากำลังออกมาจากลิฟต์นางแบบ
อิงฟ้ากินก่อนลูก
เฮ้ยตกใจหมดเลย
คือผู้ร้องเพลงหนู
แล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ชีตกใจคนน่ะเหมือนแบบตอนนั้น
สรุปก็คือเขาเหมือนนางเอก
โอเคโอเค
น่ะ ชีขวัญอ่อนน่ะแล้วพอชีขวัญอ่อนใช่ป่ะชีจะตกใจทุกอย่าง
เขาซื้อได้แล้วลูก
ไม่ว่าจะเป็นคนที่เดินออกมาจากลิฟต์หรือคนที่เดินเข้าไปในห้องน้ำมันก็จะแบบ
หวานมาก
โอเค
ตัวติดกับเราอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็แบบ
แล้วเราเหมือนพระเอก
เป็นอะไร ก็พยายามปลอบนาง ตอนนี้ก็คือเตยจะเป็น เตยว่าเตยจะไปเรียนทำขวัญนาคแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำขวัญให้พี่ฟ้าก่อนเลนหนึ่ง พี่ฟ้าเป็นคน
แขนหายยังคะแขนที่ชาลอตตีไปใช่ไหม
ที่กลัวแล้วแบบงูงี้ดูตัวเล็กไปเลยอะ พอกลัวพอแบบเรากลัวเรารู้สึกว่าเราอยู่ในสถานที่มันไม่ปลอดภัยใช่ป่ะแล้วเราเป็นผู้หญิงสองคนอะที่อยู่ตรงนั้นอะแล้วแบบเราเป็นนางงามนึกออกปะ
ทุกคนถามว่าแขนหายหรือยัง ตีนิดเดียวนางบอกนางตีนิดเดียวแขนแบบสั่นสะบัดเลย
นั่นแหละมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า
เรือล่มเลย
เขาแบบแต่เราอะไม่เราแบบ
เรือล่ม
ก็
ล้มแรงเวอร์มากวันนั้นอะเมื่อวานอะแรงเวอร์
ต้องหาให้ได้จนกว่าจะออกไปได้นั่นแหละ เราไม่รู้สึกว่าแบบ กลัวอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกถ้ามีคนกลัว
เซลลูไลท์กระเด็นเลยใช่ไหม
แล้วเรา จะไปยังไงต่อล่ะถูกไหมถ้ามีคนที่กลัวเราก็ต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง
เขาถามว่าแม่โทคือใครอะคะ
มีแต่คนถามหาครับ
เป็นเซเลบช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะแม่
มีแต่คนถามหาเขาว่าจะชื่อใคร
จบด้วยการไปเรียนทำขวัญนาค โอเค
ผู้จัดการทะเลาะกับมารีมาก
อันนี้เรื่อง
เป็นผู้จัดการคุณชอตกับคุณมารีมาก
ใช่เรื่องมันก็มีประมาณนี้เนี่ยแหละค่ะ สรุปได้ไปชั้น6ไหมได้ไปแล้วพอทีนี้ชาลอตยังไม่จบยังไม่จบ
คนถ้ากดไลค์ถึง 1 ล้านพี่ปอนบอกให้รีบปิดไลฟ์
ทีนี้ชาลอตมาปุ๊บชาก็บอกว่าเอ้าเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะเอ้าสรุปก็ขึ้นไปไม่ได้ก็ขึ้นลิฟต์ตัวนั้นไม่ได้
แกะได้เมื่อไหร่
ทีนี้ก็เลยเอ้าโชคดีที่มีทีมงานของ ทีมมิสแกรนด์ยังไงคุณแม่
ไม่กินแล้วเหรอลูก
กินแม่เดี๋ยวดูขอฝอยพี่ฟ้าก่อน
อยากลองไลฟ์ใน TikTok บ้าง
เร็วเร็ว
แม่
ได้เลย
ลูก
ลอง
รับรองว่าแตกแน่ๆ
แก
พอแม่ลองปุ๊บคนก็ไม่มาดูหนูละ
แสนแตก เออ ไปดูแม่ละเนาะเลิกเล่น ก็คือ
มาแล้ว
สรุปใช่ไหมเตยรับปริญญาไหมคะเตยไม่ได้รับปริญญานะคะเพราะว่าช่วงนั้นเตยติดโควิดค่ะ
อันนี้คือเทลงไปเลยเนาะแม่
อ่ะต่อนะคะทุกคนแล้วก็
อิงฟ้ายังไม่เคยไลฟ์ใช่ไหมลูก
หลังจากที่ชาลอตมาปุ๊บโชคดีมาก
เคยแต่ว่าไลฟ์แบบเล่นๆแต่นานๆทีเพราะว่าแบบ
ที
พ่อไลฟ์ใน TikTok หน้ามันเล็กเหลือ
มีทีมงานของ Miss Grand เนาะมาเขาก็บอกว่าแบบ
โอเค
มันแต่งได้แม่
sorry นะคือหนูหา
มันจะแต่ง
เริ่มเลย
ทางกลับไปทางฮอไม่เจออะไรอย่างเงี้ยช่วยพาหนูไปหน่อยเขาก็พาเดินอ้อมไปอุ้ยเดินอ้อมไปก็ไกลแต่พอไปโผล่อีกโซนนึงเหมือนโซนมนุษย์อะเหมือน
เริ่มละแม่เริ่มละ
จะไลฟ์ตอน
อยู่ในโซนมนุษย์ละแล้วที่โซนที่เราอยู่เมื่อกี้
ถอดออกได้เปล่ายังไม่ได้ค่ะ
เหมือนโซน
พี่ปอนบอกว่าเดี๋ยวพี่ปอน
ป่าหิมพานต์ที่มันแบบ
ตา
แล้วปกติตาก็แบบ
ค่อนข้างที่จะ
แก
ก็คือแบบ
มันดูโรยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
น่ากลัวนิดนึงอะนะ
ของมีทิชชู่ไหมอะแม่
มีค่ะ
มีคนรายงานมาว่ามีคนส่งรูปเตยไปลงใน Open Chat ของเฮียเหรอคะ ตอนนี้มีคนรายงานมาว่ามีคนส่ง
สวัสดีค่ะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลย
แคป หน้าเตยไปลงใน Open Chat ของเฮียเหรอคะ
พี่ปอนอยากได้ก่อนแล้ว
ใช่ไหม
บอกด้วยนะบอกรสชาติเป็นยังไง
นี่ไงหนูชิมก่อน
โอ้จิ้มจิ้มอย่างนั้นอย่าจิ้มเลย
เวอร์แล้วหนึ่ง
หรอชิมไง
ขำขำ
ต้องกินเค้กอ่ะ
อ่ะเขากินกันอร่อยมากอ่ะอาจจะยังไม่จบแล้วทีนี้ก็
ต้องหมูอ่ะ ต้องลองอุ้ยแม่เลิศนะ
อ้อมไปอีกฝั่งนึงอุ้ยเป็นฝั่งแบบฝั่งมนุษย์กับอีกฝั่งนึงเหมือนฝั่งนรกอ่ะคือแบบว่ามันไม่มีอะไรเลยมันร้อนมากแล้วมัน
แม่เลิศ คือแม่นั่งเงียบอ่ะแม่นั่ง
ไลฟ์ไง
ก็เหมือนเป็นห้างร้างไปเลยอีกฝั่งนึงแล้วก็แบบ
ฉันกำลังดูอยู่ว่า
อุ้ยน่ากลัวจังเลยเนาะแต่ทีนี้สุดท้ายแล้วมันก็ผ่าน
มันจะเป็นยังไงถูกไหม
ตื่นเต้นนะ
ไปได้ด้วยดีก็คือ
มันตื่นเต้นมากนะ
ในที่สุดก็มีอัศวินขี่ม้าขาวที่เขามารับเรา
ตื่นเต้นมากนะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
ร่อยมากค่ะทุกคน
แค่นี้เลย
อันของขวัญใน TikTok ที่
ลุ้นตอนจบเยี่ยวจะไหล
แพงที่สุดคืออะไร
หมาประสาทประสาท
อุ๊ย หนูยังไม่เคยได้เลย
จะได้
แต่
เนี่ย
กรี๊ดไงถ้าสมมติว่ามีคนส่ง
บางทีก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยอ่ะ
ประสาทค่ะประสาท
ให้อ่ะ
คน
กับหมา
ประสาท
เขาก็
ประสาทแพงสุดแม่หนูยังไม่ได้เลย
ประสาทกับหมา
ว่าใครประสาท
เรารู้ไว้ก่อนเผื่อว่ามีคนส่งให้จะได้ขอบคุณแบบ
ไม่ฟัง
ตั้งหาก
FC ชาลอตเดินมาหาฉัน
ว่าไง
แม่หนูส่งหมาให้นางสองตัวให้หนูมาเสือตัวเดียว
ไม่มีอะไรกินไปเหอะ
แล้วสร้อยอ่ะ
ฉันก็ไลฟ์ไปกัน
แล้วสร้อยอ่ะ
มีคนบอกว่า
สร้อยเพชร
อะไรอ่ะมีคนบอกว่านี่เสียอาการอะไรเสียอาการอะไร
ขอบคุณนะคะ
ขอประสาทให้พี่อิงฟ้าด้วย
อุ้ยน่ากินจังเลยพี่ฟ้า
ขอประสาทได้ไหม น้องพี่ก็ประสาทแล้ว
อุ้ย เราให้ดีกินคนเดียวเลยเหรอ
เว้ย
แกมันยังมีสี่อัน
มากินด้วยได้ไหมอ่ะ
ไอ
เร็ว
ใบเตยมีสี่อันลูก
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยโอเคเลยค่ะแม่
ขอบคุณค่ะได้หมี
นี่
เร็ว
ด้วย
เอาแค่แบบจิ้ม
เร็ว
แม่
ขอโทษขอโทษ
จิ้มแบบแกล้งๆได้ไหมแม่เพราะว่าหนู
เอาไหมเอาดิเอาอะไร
ใบเตยจะเอา
กินไม่เยอะหรอก
เอาของั้นเอาขวดนี้
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้แม่
อร่อยอ่ะ
แบบอยากชิมแบบแกล้งๆอ่ะคำใหญ่มากไฮดี้
น้ำพริกเขาอร่อยมากเลยอ่ะ
พี่ใหม่บอกว่าสั่ง KFC ให้หนู
ก็นึกออกไหมว่าแบบชีเป็นคนที่ต้องเติมพลังตลอด
ก๋วยจั๊บหรือเปล่า
อุ้ยหมา
เวลาชีก็อุ้ยขอบคุณอะไร
เออหมาแล้วก็ประสาทแทน
หมามันเลิศสุดเหรอ
ใช่หมากับประสาท
ตื่นเต้นมีคนส่งมาให้ต่อจากนี้ก็คือจะไม่เห็นในไลฟ์จะไม่เห็นในไลฟ์ IG แล้วนะคะ
สองตัวแล้วเหรอ
ได้เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไป
ขอประสาท
อุ้ยแล้วก็มีอันนี้ด้วยรถไฟอ่ะ
อุ้ยขอบคุณนะไฮดี้
รถไฟแม่ไม่แน่ใจแต่ว่าที่เขาบอกว่าแพงสุดน่าจะเป็นประสาท
อุ้ยรถไฟด้วยเหรอ รถไฟเป็นไงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอนั่ง5 นาที
อุ้ยแล้วรถไฟด้วยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ฮัลโหลแม่
อุ้ยรถไฟ
คนหายไปละ ตอนนี้คนหายไปละ
โอเคไม่เป็นไรแม่
อุ้ยได้หมอยขอบคุณค่ะ
ไม่เคยกินก๋วยจั๊บก็ได้แม่
คนไปดูพี่ฟ้าไลฟ์ใน TikTok หมด เผยตัวออกมาซะ
อุ้ยได้หมาอีกตัว
KFC
ดีๆ
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่
อะไรคือเผยตัวเหรอ
อ๋อ
นี่ไง KFC นี่ค่ะ
ไม่บอกหรอก
โอเคครับบายแม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คุยแต่หนูแต่ว่า
เราเป็นนาตาชาอยู่
อุ้ยหนูได้หลายตัวเหรอ
แกส่งก๋วยจั๊บ
ในด้อมทุกคนแหละ
ทำไมมันวิ่งมาหลายรอบอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ใช่
เขาไปดู
น้อง
มันจะเรื่องหนูว่าหนู
พี่ฟ้าใช่เขาไปดูพี่ฟ้าหมดแล้วเสียใจอ่ะ
อุ้ยแล้วเป็ดอ่ะเป็ด
เป็ดไม่ห้าค่ะ
นี่อยู่นี่อยู่
กินก่อนเนาะ
สร้อยเพชรแล้วก็
นี่เขากินกันอยู่
อุ้ยขอบคุณ
หมาแล้วตอนนี้
โอ้ไส้เพชรไส้เพชรก็
ของขวัญทุกอันเลยขอบคุณ
นี่
น่ารัก
ค่ะ
พวกเกียร์ตา
อันนี้กินได้ไหมน้ำส้มเนี่ยแม่
เตยกินข้าวได้ดูสองคนเลย
แม่ไม่รู้ของใครอ่ะ น้ำต้มใคร
ชาลอต
ขอบคุณ
อุ้ยแล้ว
มากกินอยู่ด้วยกัน
นะคะดูสองจอ
หงอ่ะแม่
แล้ว
เลิศนะ
ฮะ
ขอโทษได้ไหม
อุ้ยหง
หงกับ
ไม่
คืออะไรอ่ะ
แพงหงสร้อยเพชร
ได้
หงคืออะไร
ก็นะหมา
ขอโทษไม่ได้แล้วเราจะอยู่กับเตยเองเฮ้ยเขินว่ะ
อ่ะยังไม่เคยเลย
ดอกไม้
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเปย์ของจริง
หนูเห็นไม่ทัน
นี่ไงเอาเนี่ยแม่สาหร่าย
แม่มันขึ้นนะแม่สามารถดูอย่างนี้ได้ด้วยนะ
น่ากินมากเลยแม่
ไปเตยกินอันนี้
เดี๋ยวค่อยมาแล้ว
ไปเตยกินอันนี้มานั่ง
เอาแค่สาหร่ายอย่างเดียวแม่
มานั่งที่แม่ไหมเนี่ย
ไม่เอาแม่กินเลย
แม่
นี่แก
อ๋อไม่ต้องเข้าแล้วแม่เดี๋ยว
อ๋อได้แล้ว ได้แล้วที่ห้องหนูได้แล้ว
จากการไลฟ์ TikTok
อ๋อเหรอ
ไม่กินเลยค่ะ
นี่ KFC พลังใบค่ะมากินเร็ว
โอเคได้
ขอกินแมงแซ่บได้ไหม
มาเร็วมากินมา
อุ้ย
มานั่งนี่
แล้วแม่จะนั่งไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่นั่งอย่างนี้นั่งนี่ถูนั่งนี่
ขอบคุณค่ะแม่
เยอะจังอุ้ยมีหมามาแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะหมามันน่ารักมัน
น่ารักอ่ะ
อุ้ย
ใส่ตัวทุกแบบ
มีไก่เป็นแซ่บด้วย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ในเมื่อพี่ฟ้าไม่กิน
ไลฟ์นี้ไม่ต้องพูดเลยแล้วนอกจากขอบคุณค่ะ
พี่ฟ้าไม่กินเรากินเองก็ได้
เป็นครั้งแรกที่ฟ้าไลฟ์ใน TikTok นะเพราะว่าแบบแฟนคลับเรียกร้องกันมาเยอะมากก่อนหน้านี้ว่าอยากให้พี่ฟ้าไลฟ์ TikTok อยากส่งของขวัญให้แต่ด้วยความที่แบบ
เรา เราไม่ไปไหน
พอเราอุ้ยขอบคุณสร้อยเพชรค่ะ
มันเป็นการแกล้งเราทางอ้อมการกินนะ
ไปเอง
มันทำให้เราตัวบวม
อุ้ยได้ห่านด้วยขอบคุณค่ะ
พี่จะย้ายไป TikTok เหรอ
อร่อยไหมอ่ะ
อุ้ย มันตื่นเต้นอ่ะมันไม่รู้ว่าอันไหนคืออะไรอ่ะ
ใช่ไหมเหมือนกัน
มีนกด้วย
มีนกมีเป็ดมีห่านด้วยเมื่อกี้
อุ้ยหงก็มา
ห่านดินกินหญ้าเหรอ
อุ้ยได้ลูกได้ตุกตุกอ่ะ
ตุ๊กตุ๊กก็แพงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตุ๊กตุ๊กรถไฟ
อุ้ย
อันนี้ไม่ร้อน
อุ้ย
นี่คืออะไร
คืออะไรเนี่ย
เขาเพิ่งเอามาให้
ประสาทเหรอนี่หรอ
มันเงินมันล่วงมา
ของที่ใหม่เอามาให้อะนะอันก็แพงเนี่ยอันนี้เนี่ย
ใช่
เลิศน่ะพี่ฟ้าได้ของขวัญแปลกๆเยอะเลยอ่ะ
อันนี้ก็แพงไม่ร้อน
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อืม
กระสอบปุ๋ยขอบคุณนะคะ
อุ้ยเลย
ไม่ได้คุยแล้ว
ขอบคุณ
จริงเหรอ
อุ้ยเรารถเนี่ย
จริงเหรอ
รถแพง อูรถนี้แพงสุด
ขอบคุณค่ะ
จริงเหรอ
ทลอดหาอะไรลูก
อุ้ย
คุณยานาขอบคุณนะคะ
จริงปะ
มีหมาเยอะมากอ่ะแม่
อุ้ยได้หมาอีกแล้วขอบคุณค่ะ
หมาแพงค่ะ
หนูดูของตัวเองไม่ทันนะเมื่อกี้
รองเท้าแก้วด้วยขอบคุณค่ะคนขอบคุณ หมูมันขึ้นไวมาก
ก็คือเหอะของความในติ๊กต็อก
คุณ
ได
นุ่นนะคะขอบคุณสำหรับตุ๊กๆด้วยนะคะ
้ หนูดูของตัวเองแป๊บมีโปรหนึ่งด้วยหนึ่งขอบคุณค่ะ
คุณเบนซ์ขอบคุณสำหรับชิงช้าค่ะ
แกงนี้อร่อยนะ
อุ้ยไม่ถึงช้า
อุ้ยคุณติ๊งขอบคุณหมาขอบคุณค่ะขอบคุณหมาขอบคุณสำหรับหมาขอบคุณหมา
จริงเหรอทำไมหนูได้หงแล้วหนูไม่เห็นน่ะ
เนี่ยมันจะติดใจละมันสนุกละมันจะเริ่มไลฟ์
อันนั้นร้อนกว่าปะ อันนั้นร้อนกว่า
หลังจากนั้นก็ต้องไม่ไลฟ์แล้วนะ
เรื่อยๆละ
เย็นฉ่ำเหมือนกัน
ไอตรงไอจี
ไม่ไลฟ์แล้วในไอจีนะ
เอ้ย
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งค่ะ
เย็นฉ่ำเหมือนกัน
คุณมิวสวัสดี
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
กินสมบัติ
ค่ะ คุณมิวส่งหงมาให้ด้วย
มีคนให้แมทแต่งงานด้วย
ยาดมหนึ่ง
สร้อยเพชรไปอีกหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยก้อยเพชรแพง
มันตื่นเต้นไง
สร้อยทองอีก
มันลุ้น
เราสร้าง
หนึ่ง
อร่อย
ไง
ภาษาให้หรอ
นะ
เอาไปเอาอะไรมาลูก
ฟ้า
ในนี้ก็มีจะจู้อ่ะ
ค่ะพี่กินเร็วเสียใจอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับสร้อยเพชรขอบคุณทุกคน
อิ่มแล้วเหรอ
สร้างภาษาให้พี่
ที่ส่งของขวัญให้
อร่อย
กินด้วย
นะคะ
จัง
ได้ไหมอ่ะ
เป็น ไลฟ์แรกเลยของการเขาเรียกว่ากลับมาไลฟ์
อร่อยหรือหิว
TikTok
อันนี้กินได้ด้วย
หิว
ปกติไม่ค่อยไลฟ์หรอก
ไหมแม่นี่ก็กินได้เลยเหรอ
แล้วก็เรื่องของขวัญ
กินได้ค่ะ
ขยะตรงไหนอ่ะ
ก็ไม่ค่อยรู้กับเขาเท่าไหร่นะคะ
ขยะตรงไหนอ่ะ ฮะ
ใช่อ่ะ
ลองขึ้นเล่นๆดูเพราะว่ามันก็ตี 1แล้วเนาะ
แม่ค่ะถุงขยะเรา
นี่ใส่ไปเลยค่ะ
อันนี้มันมีของกินอยู่ไหมแม่
อุ้ยมีพุอ่ะ
ใช่
อุ้ยมีพลุแล้วแม่
แซลมอน
ฮะ
มีพลุ
เออผูแพง
แซ่บมากวิงแซ่บ
ได้สร้อยเพชรหลายเส้นแล้ว
อ่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
ตรงนั้นมีอะไรบ้างอะชาลอตที่เป็นของดอง
อุ้ยวางตรงไหนดีวางนี่ดีกว่า
มาดูซิว่าคนดู
อ่ะ
กุ้งดองสำหรับ
มันจะ ถึงเท่าไหร่
หนูขอลงด้วยได้ไหมคะ
แกอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยน่าอร่อยจัง
มันคือแซลมอนค่ะ
อ๋อเหรอแต่ว่าตรงนู้นก็มี
ตายแล้วของขวัญเยอะมากขอบคุณค่ะ
เอามาชิมซิยังไม่เคยกินเลยนะเนี่ย
ทานสักหนึ่งแล้วพอละ
เกินปุยมุย
เห็นแต่คนเขารีวิวกัน
แกอันนี้มันคือหอย
เอาหอยเหรอคะ
ใช่
จบละตาบอด
อ่ะแกะ
อ้าว
ได้รถไฟอีกแล้ว
แม่
เอานี่กุ้ง
อ่ะ
เราก็ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรเลยเหรอ
อยู่นี่ กุ้งอยู่นี่กุ้งอยู่นี่
นี่ไงนี่มี
ดราม่ามีอะไรอ่ะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ได้กุ้งไปยัง
ดราม่าอะไรอ่ะดราม่ามีไง
แซลมอนไหม
ดราม่าอะไรกันอ่ะ
ได้
ก็เรื่อง MUT นั่นแหละ
จริงเหรอ
อันนี้เหมือนที่เขาชอบรีวิวกันเลย
แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วไงอ่ะแม่
อ่ะคุณ
ก็นางบอกว่า
เพชรไป
ขอบคุณ
ทำ
นอนค่ะ
สำหรับหมา
ดีแค่ไหนก็ไม่ได้
แซลมอนเหรอคะ
ถ้า
ก็ไม่ชนะไง MUT อ่ะ
คนดูจะเท่าไหร่มาลุ้นกัน
ได้ไหมแม่
แค่นั้นเหรอ
อืมก็เป็นดราม่าเลย
ในอินสตาแกรมคนดู
อร่อยไหมแม่
ดราม่าอะไรกันยังไม่รู้เรื่องเลย
20,000ถึง
แล้วก็ดิ้นกันเนี่ยนะ
30,000 เรามาลุ้นดูที่ TikTok จะสู้เขาได้ไหม
อืมนั่นแหละแค่นั้นแหละเขาก็ดิ้นกันแล้ว
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคุณเบนซ์ขอบคุณ
ปัญญาอ่อน
หมู
สำหรับสร้อยนะคะ อุ้ยเป็ดน่ารักมากขอบคุณ
คุยเนาะ
ตั้งใจกิน
ค่ะ
ทุกคนค่ะส่งของขวัญให้ดีกันหน่อยนะคะที่จะได้กด
มาก
มีหมาด้วย
กิวทองไม่ต้องผ่อนโทรศัพท์แล้ว
<laughs>
คุณนิดหน่อยขอบคุณโอ้โหอ่านไม่ทันอ่านชื่อไม่ทันเลยคุณไอซ์ขอบคุณนะคะ
พี่แล้วเราขึ้นมาตรงๆนะคะทุกคน
มีคนดูเท่าไหร่อ่ะ
แล้วสร้อยทองอ่ะ
ของหนูเหรอ
สู้ขอบคุณค่ะ
ใช่ทองแพงไหมแม่หรือ
แพง
ก่อนพี่
ได้อยู่
สร้อยทองสร้อยแพง
ฟ้าไลฟ์คนดูหนูก็3,000อยู่นะ
มันอย่างเงี้ยสวยสะบัด
กลางกลางค่ะสร้อยทองสร้อยเพชรกลางกลาง
My God
ถ้าอัพขึ้นมาหน่อยจะเป็นหมาแล้วก็ปราสาทแล้วก็พวกรถอะไรอย่างเงี้ยแพง
อุ้ยปลายหรอขอบคุณค่ะ
เอ้ยแต่ปราสาทยังไม่ได้เลยใช่ไหมเมื่อกี้ได้
ก็ใส่ไม่ได้
ปราสาทยังไม่เคยได้เลย
ได้แต่รถ
แต่ใน TikTok ได้ค่ะเดี๋ยวไป
ปราสาทหลายพันนะ
จริงเห
ไลฟ์เลย
อุ้ยรสคือเป็นยังไงอ่ะ
รอ
รถก็
รถตุ๊กตุ๊กไง
ทุกๆหรอ
ทุกคนลองส่งรถมาให้ไฮดี้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
อันนี้คือ
อุ้ยแล้วนี้อ่ะอุ้ยมันมีแต่ของขวัญสวยๆน่ารักน่ารักเนาะ
อืมจริง
อุ๊ยจุดพลุแล้วจุดพลุแล้ว
ข้าวกินอะไรอีกลูก
อ๋อเหรอ
เอาของหวานปะ
อุ้ยมงกุฎทองอ่ะ
อะไรแม่
ให้พี่ไม่ขอนั้นอันนี้
มีคนตื่นเต้น
มงกุฎทองมันกลางๆป่ะแม่
อันหนูอ่ะ อร่อย ฮะ
มงกุฎทอง
มงกุฎทองแพงค่ะจากสร้อยเพชรมงกุฎทองแพง
หนูเห็นที่แม่พูดมาแพงทุกอย่างเลย
อืม
ใช่มัน
แล้วเห็นอะไรไม่แพงเลย
อีช่อดอกไม้กับอันนั้นน่ะ
อร่อยมากเลยอะ
ขอบคุณนะค
ถูกสุด
หนูได้กล่อง
ะ
ฝั่งนั้นเขา
ของขวัญประมาณ 100
เขาบอกว่ามงกุฎทอง
ไม่หยุดเลย
อันมั้ง
แพงมาก
ฝั่งนั้นไม่มีใครหยุดเปย์พี่ฟ้าเลยค่ะทุกคน
กล่องของขวัญต่อมันต่อมันอัพขึ้นมาจากช่อดอกไม้อะ
18,000เลย อุ้ยเอานี้อ่ะ
กล่องของขวัญที่มันเปิดออกมาแล้วมันมีลูกโป่งใช่ไหมเออนั่นแหละ
อุ้ยแม่ ได้มาหมดแล้วได้มาหมดแล้ว
มาหมุนคืออะไร
ม้าหมุนก็แพงค่ะ พวกม้าหมุนนี่พวกปราสาทอะ หนู
อุ้ยขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกของขวัญที่ส่งมาเลยมีต้มยำด้วยอ่ะ
ความจริงมันกดดูราคาได้นะคะ ความจริงมันกดดูราคาได้นะ เพราะมันกลาง
ต้มยำทำแกง
อุ้ยเนี่ยมงกุฎทองอีกแล้ว
อิงฟ้า อิงฟ้าไลฟ์แป๊บเดียวได้มงกุฎได้หมานี่ไลฟ์ตั้งแต่เช้าจนเย็น
ๆไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเลย
ได้ดอกกุหลาบหนึ่งดอก
เฉียดใจ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยแล้วตุ๊กตุ๊ก
ส่งตุกๆให้
ป้าป่งขายข้าวไหมไม่ได้ขายแล้ว
ไม่ก็19,000แล้วเร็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 ว
ใครเขาขายข้าวตอนตีหนึ่ง
ใช่ค่ะเขาขายข้าวกับติน
มาลุ้นกันค่ะว่าคนดูจะทะยานสูงสุดเท่าไหร่ อินสตาแกรมทำสถิติไปแล้ว30,000มาดูว่า TikTok ตอนนี้
เอ
ตีหนึ่งจะได้เท่าไหร่มาลุ้นกัน
อ เออ
กับการกลับมาไลฟ์ TikTok ครั้งแรกอย่าใช้คำว่ากลับมาไลฟ์เลยที่ผ่านมาเหมือนไม่ได้ไลฟ์อะ
เตยอย่าเพิ่งไปเหรออย่าลืมกิน
อุ้ยหนูได้
ขอบคุณนะค
ข้าวนะ
ชาบูด้วยมีคนอยากให้หนูกินใช่ไหม
ะ
เขาบอกว่าเตยอย่าเพิ่งไป
ชาบูมีด้วยเหรอทำไมของ
ยื้อเหรอ
มีใช่
ขวัญอุ้ย
ยื้อ
ไม่ใช่ชาบู
แล้วที่เงินเงินที่โปรยมา
อย่ายื้อเราดิ
เงินที่โปรยมาไม่เท่าไหร่
แกก็กลับมาห้ามเราดิ
อ๋อ
ใช่
ลุ้นนะทุกคนลุ้นกันแบบสนุกสนุกนะ
กิน
แกก็กลับ
ก็เลย
น้ำส้ม
มาห้าม
แบบตื่น
นะ
เรา
เต้นไม่เคยไลฟ์
โอ้โห
พี่เตยมา TikTok ไม่มีคนมีแต่คนอยากเปย์แก
แล้วแบบมีของขวัญขึ้นแบบทีทีที
เออเฮ้ยจริงเหรอ
เออ
นี่ฉันน่าเปย์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไฮดี้อย่ายอม
อ่ะไปจัดการ
เราให้วันนี้เราแบบ
ไฮดี้อย่ายอมเร็ว
อยากดูปราสาทอะปราสาทเป็นยังไงอะ
เราต่อให้เพื่อนๆไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่สันทัด TikTok มากเท่าไหร่
ดูหนูดิ
ใครจะได้เห็นก่อนกันหนู
แล้วมันเล่นเหมือนกันไหม
ไม่น่าถามเนาะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเหรอแม่
อะไรวะ
คือแบบว่าเราไลฟ์แล้วเขาก็จะส่งอะไรมาให้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่มันก็ดึงของเรา
แม่
อะไรอะเฮ้ยทำไมได้รถแลม
แล้วเบิกเงินได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวเราได้รับ
ที่ได้อะไรอ่ะ
เนี่ยไก่
20,000 คนแล้ว
ไม่อันเนี้ยมันเย็นมาก
แกก็กลับไปนอนดิ
กู้ภัยบอกว่า
มีคนพิมพ์ว่าแกก็กลับไปนอนดิ
มาไปไหนอ่ะ
ทำไมไฮดี้ได้แลมโบอ่ะ
เอา
วันเนี้ยจะถามครูเก่งอยู่ว่าครูเก่งตอนที่มีเสือ
หนูตื่นแต่งหน้าแล้วค่ะ หนูดีตื่น อันนี้คิดว่าน่าจะไม่ไหวละ
มีเสือที่เนี่ยสวนสัตว์อ่ะ เออไม่ได้ถ่ายรูปเลย
อืม
ตัวกายหยาบใช่ค่ะประจิตหลุดไปละ ใช่ตาจะไม่ไหวแล้ว แกก็กลับไปกินดิ
แลมโบ3,000
อันนี้อะไรวะชาลอต
หรอ
อืม
อันนี้อะไรวะ
กุ้งดองเอ้ยแซลมอนดอง
แรงมาก
อันนี้แซลมอนใช่ไหม กินหน่อยนะ
ของแพงใช่ไหมมันดูแพงมากเลยอ่ะ
หนูได้ระโบคนเดียวเลยเหรอ
เขาบอกว่าแลมโบใช่หนูไม่ได้เลยหนู
โอ้โห ฉ่ำสะบัด อะไร
เก่งมากมึงอย่าดู
เอาแล้วไฮดี้นำละ
มึงไม่ได้นะ
หนูได้แต่
รอละลายกัน
อะ
โอ้โหสภาพ
ไฮดี้
ไอ้นี่
ไม่ได้กิน
ไฮดี้
หนู
ดีๆนะ
นำละ
ผูกบัญชีหรือยัง
สวัสดีคนสวยสวัสดีค่ะ
รีบผูกบัญชีว่าอย่าโดนแฮ็ก นี่ได้ของขวัญเยอะอย่าโดนแฮ็กรีบผูกบัญชี เดี๋ยวมันจะโอนเข้าบัญชี2 ถึง 3 วัน
คุณฟ้าผูกบัญชีหรือเปล่า
นี่เอาได้ไงนะตุ๊ก
ไม่ไหวละ
โอเค ขอแลมโบก่อนเร็ว
นี่ไม่ไหวแล้วจริงๆ
ขอแลมโบหน่อยได้ไหมอยากตื่นเต้น
แม่หนูมูฟก่อนนะ
แลมโบมันสวยมาก
หนูจะไปไหนอ่ะ
หนูง่วงแล้วแม่
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วแม่
รอหนู
โอเค
เท่านี้เลย
แม่เนาะ
ฮะ
นี่ไม่ไหวแล้วแม่ เพราะว่าเมื่อเช้านี้คือตื่นเช้าแบบ
อืมไปเถอะ
แม่ประสาทน่าจะไม่ได้แล้วล่ะประสาท
สะบัด
แล้วมาไปไหนอ่ะ
20,000
ไม่รู้เลยแม่
หรอ
เดี๋ยวหนูเอาอะไรอ่ะ
แพงจัง
แรงมากนะ
แม่ประสาท20,000
บอกลาเพื่อนก่อนเนาะ
ขอประสาน
ไปแล้วนะเธอ ฉันง่วง
กูไนท์ค่ะ สาว
Good night bye bye นะ
อืม
พี่ฟ้ารถเมื่อกี้ 7,000
เดี๋ยวมาโลมา
เขาบอก
ไหนแลมโบอ่ะ
แล้วเจอกัน
หนู
ชาลอตขอคีย์การ์ดหน่อยดิ
ถ้าหลอกคนนอนแล้วว่าลูก
ชาลอตขอคีย์การ์ดฉันหน่อยสิ
หนู ตาเธอมันไม่ไหวแล้ววะ
ชาลอตขอคีย์การ์ดฉันหน่อยสิ
มันโยมหมดแล้ววะ เปรี้ยวนะ
ขอบคุณสำหรับส้มตำนะ
เปรี้ยวมากเลยเหรอ
ฉ่ำ
ไม่เอา
ต้องจิ้มพริกเกลือแล้วอะนาทีเนี้ย
เอาไอ้นี่ฉันมาหน่อยสิ
รู้แล้วคือการกลัว
ทำไมผมเป็นลอนขนาดนั้น
สวัสดีค่ะ
มันกดได้ มันกดไปได้
แม่ก่อน
ประสาทแพงสุดโอเค
ฉันหนาว
ได้
ขอแลมโบก่อน
อ่ะ มันต้องมีลูกที่หวานบ้างแหละ เชื่อมนี้ปะ เอามามาแล้ว
โอ้
อันไหนของฉันวะ
แม่ฝันดีนะไม่เอาไปกินเลย
ไม่ของฉันจะมีอันนี้
มึงอันนั้นของมึงกูนึกว่าของกูกูเลยเอาออก
ดีกันแล้ว
แต่ฉันของฉันมีกระดาษ
อยู่ข้างบนห้องกู
อ๋อ จุบทำไมวะฉลอด
อุ้ย หยาบคายมากขอโทษนะทุกคน
<laughs> อย่ามามันไม่ทันแล้วจ้าหนูเลิกแอปเนาะ
มันคือธรรมชาติ ไม่ได้แอปมันคือธรรมชาติ
<laughs> ลงโทษเหรอ
เมื่อกี้ก็ทะเลาะกันละ
<laughs>
ของกูมีอันนี้
เออ อุ้ยกล้วยยังไม่สุกเลยค่ะต้องบ่มก่อน <laughs> ใช่ พี่เตยหนูซื้อมาม่ากิน ซองเซียนสูตรไหมเฮ้ยแป๊บนึงมานี่ก่อนมานี่ก่อนไปเอาของก่อนตรงล็อบบี้อ่ะ โอเคเดี๋ยวมา ตอนนั้นก็อุ๊ยแมสขาด ค่ะพอดีว่าจะมาเอาของห้อง ของมิสเซียนสตูลนะคะ1209ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้
ค่ะ
เพราะว่าของมีเยอะผมไม่แน่
หรอคะ
ไปพัทลุง
อยู่ตรง
ของเป็นอะไรพอจะทราบไหมครับ
ไม่ทราบเลยค่ะน่าจะเป็นของกินนะคะ น่าจะเป็นของกินนะคะ
สักครู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเปิดห้องนี้
ได้ค่ะ
ด้านนี้ครับ
เลิศนะ ขำอะไรกันเกลียดกันใส่ไหม ก็มันขาดอะทุกคนมันขาดอะนึกออกปะ แมสสะบัดใช่ ค่ะ ตรงไหนเหรอคะ
เต็มเลย
ข้างในเลยชอ โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมเชื่อ
ค่ะ กรุงเทพ แซนนนท์ภูเก็ตอ๋อขอบคุณค่ะโอ้โดนัท แกงพลังใบ อ๋อ อันนี้น่าจะจบไป นี่ อ๋อโอเคค่ะน่าจะเท่านี้แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ ก็คือ โดนัทจุกๆอีกแล้วทุกคน โดนัทจุกๆเยอะๆอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาแล้วกันนะ ไม่ขออนุญาตไปขีดก่อน ไม่ไหวแล้วง่วง ตอนนี้คือง่วงแบบแมสสะบัดเลยอะ มิติใหม่ใส่ไหมป่ะ เวทค่ะ แล้วตีแรงอยู่นะดีๆถ้าเป็นไฮดี้ก็โอ๊ยตีแรงมากถ้าเป็นไฮดี้ก็จะบอกว่าโอ้โหไม่เหลือได้เล่นเลยมั้ง
แรงไหม
อย่าหล่อนตีเบา
แรงไหมตบกูเถอะ ทำไมวะ
ตบกูเถอะเห็นปะ
ไม่ได้ตี
อย่ามาเก่งอย่ามาเก่ง
ตีพวกนาง
ชั้น12หน่อยดีสาว
เกิดสิ่งใดขึ้น
เฮ้ยขอบคุณนะสาว
ยินดีมากฉันกินอะไรดิ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันเอาขนมไปแบ่งห้องเธอดีกว่า
เธอฉันต้องไปเอาของ
เดี๋ยว
ก็มันกดเองอะ
มันไปชั้นสามทำไม
มึงก็มันกดชั้นสามนึกว่ามันไปชั้นสาม
มันลงผิด
ก็เลยไม่รู้เลยก็เลยแบบปล่อยไป ตามภาษา กดชั้นสามครั้งแรกก็นึกว่าเออเอาของ
เหนื่อยอ่ะ เออไปละเออฝันดีเจอกันพรุ่งนี้เออ เออ โอ้ย